สำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดี
การงานถือว่ายังทรงๆค่ะ ไม่ได้ดีมากแต่ก็ไม่ได้แย่มากเหมือนกัน สิ่งที่ต้องระวังในช่วงนี้คือระวังความขัดแย้ง การมีปัญหากับหัวหน้าเรา กับผู้ใหญ่บางคนนะคะ แต่ว่ามันมีความขัดกันเล็กๆน้อยๆ อาจจะขัดกันในเรื่องของความคิดเห็นที่ไม่ตรงกัน ในเรื่องของการงาน ในเรื่องของมุมมองในการทำงาน และถ้าใครมีปัญหามาก่อนหน้านี้แล้ว ซึ่งยังไม่สามารถหาทางออกของปัญหาได้ ก็อาจจะขอคำปรึกษาจากเจ้านายหรือจากผู้ใหญ่บางท่านนะคะ เขาสามารถที่จะช่วยแก้ปัญหาเราได้ ทำให้ปัญหาต่างๆมันจะผ่านพ้นไปได้ค่ะ ส่วนในเรื่องของการเงิน มีเกณฑ์จะเสียเงินไปกับค่าใช้จ่ายในครอบครัว หรืออาจจะเสียเงินในเรื่องของการเดินทางท่องเที่ยว สันทนาการต่างๆ แต่ถึงแม้จะเสียเงิน แต่ดูคุณก็มีความสุขนะคะ ซึ่งก็ถือว่าโอเคนะคะ แต่ก็ต้องประหยัดเรื่องของการเงินนิดนึงเนาะ
ความรักคนมีคู่ ความรักถือว่าดีมากๆเลยค่ะ อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตา รักและเอาใจใส่ดูแลกันเป็นอย่างดี ส่วนใครที่มีปัญหาอยู่ก่อนหน้านี้ วันนี้จะมีคนเข้ามาช่วยเหลือ ประคับประคอง และสามารถผ่านปัญหาไปได้ค่ะ หรือว่าใครอยากมีบุตร ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีมากๆนะคะ คุณอาจจะได้สมาชิกใหม่เพิ่ม หรือมีข่าวดี หรือการได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆกับครอบครัว หรือคนที่คุณรัก ความรักคนโสด ระวังเข้าไปเกี่ยวข้องกับคนที่เขามีครอบครัวมีลูกแล้ว เช็คดูดีๆนะคะ ส่วนใครที่อยากมีแฟน เขาบอกว่าลองให้ผู้ใหญ่หรือคนในบ้านช่วยหาคู่ให้ก็ได้นะคะ
เรื่องสุขภาพ ให้ระวังในเรื่องของอารมณ์ ความเครียด ความวิตกกังวล ซึ่งมันอาจจะส่งผลกับสุขภาพของคุณได้นะคะ โชคลาภ ในเรื่องของโชคลาภเขาบอกว่าให้ใช้เซนส์ของตัวเราเองค่ะ เชื่อความฝันของตัวเราเอง หรือเราได้ยินหูแว่วอะไรนี่แหละค่ะ ให้ลองเอาเลขนั้นนะคะ มาเล่นเป็นเลขนำโชคได้นะคะ